ກັບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງຢູ່ໄທຢູ່ລາວຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ກະຊິພາໄປເອົາເຫັດ ຄືໜ້າຂາວແທ້. ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ປ້າລຸງ ໄປຫາເຫັດ ເຫັດປວກ
ຫາເຫັດປວກແຖວທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເຮົາແຫຼະ ໃກ້ໆນີ້. ສະບາຍດີໃບເຟີນ ສະບາຍດີພຸດທະສິນ. ໂອ້ ຖືກະຕ່າໃຫຍ່ແທ້. ສະບາຍດີ ຮູບຫຼໍ່ ສະບາຍດີງາມ.
ສະບາຍດີລຸງປ້າອາ.
ໂອເຄ ໄປ
ສະບາຍດີລຸງປ້າອາ.
ຮະ?
ແຈ່ມບໍ່ ສະບາຍດີລຸງປ້າອາ.
ແຈ່ມບໍ່ ສະບາຍດີບໍ່? ສະບາຍດີເລີຍເດ້. ໄປເດີ ໄປເດີ ໄປ ໄປ ໄປເກັບເຫັດປວກກັນ. ສະບາຍດີແຈັກ ສະບາຍດີປ້າລຸງນະ ແຈັກ.
ສະບາຍດີລຸງປ້າອາ.
ມີແຕ່ຄົນໜ້າຂາວໆ ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນຫຍັງກໍ ເອົາ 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 ສຽງດັງ. ມາ ພໍ່ອຸ້ມມາ ມາ ພໍ່ອຸ້ມມາ. ອຸ້ມບໍ່? ອຸ້ມແດ່ ອຸ້ມບໍ່ຫຼືຍັງ? ຮະ ມາກະຕາ. ເອີ ໂອເຄ ມາ. ຍ່າງເອງບໍ່? ຍ່າງເອງຫຼືໃຫ້ອຸ້ມ? ເອົາ ເອື້ອຍໄປແລ້ວພຸ້ນ ອ້າຍໄປແລ້ວ ບໍ່ທັນເຂົາຊ້ຳ. ອຸ້ມບໍ່ຊະ? ມາຊິອຸ້ມຊະມາ. ຮະ? ອຸ້ມບໍ່? ເອີ ຜູ້ ຮະ? ຜູ້ ອ້າຍແຈັກເຫັນເຫັດກໍບໍ່ຈັກເອີ້ນລະ. ໄປ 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 ອ້າຍແຈັກເຫັນເຫັດລະ ໄປ. ຮະ? ເອີ ເອີ ໄປລະ ໄປ ຍ່າງ ຍ່າງ ຜູ້ ອ້າຍແຈ່ມເຫັນເຫັດລະ ແຈ່ມ ແຈັກເຫັນເຫັດລະ. ເອີ້ນ ເອີ້ນດູ ເຫັນເຫັດແລ້ວ. ເຫັນແລ້ວບໍ່? ເຫັນແລ້ວ ເຫັນເຫັດແລ້ວ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາມຄ່ຳໆແລງໆ ພີ່ນ້ອງ ຕາເວັນໃກ້ຊິລັບຂອບຟ້າແລ້ວ ປະມານ 5 ໂມງປາຍໆ ເກືອບຊິ 6 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ 5 ໂມງ. ເອົາລຽບແທ້ໃຫ້ກັນ ໂດຍ ໂດຍ ຮະ? ບໍ່ບອກໝູ່ ບໍ່ບອກຂ້ອຍ. ສົງໄສເຖົ້າແຈ່ມ ໄອ້ເຖົ້າແຈັກ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ ເຖົ້າແຈັກເຫັນເຫັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອີ້ນລະແຖວນັ້ນ ເພາະວ່າຄົນໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີຢູ່ເທິງບ້ານ. ຂະໜາດຕັດແລ້ວກໍຍັງເກີດມາໄວຂະໜາດເນາະ ປົ່ງໄວຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ຮະ? ໂອເຄປະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີງາມໆອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ປ້າລຸງ. ໃບເຟີນເພິ່ນກໍຢາກມານຳພີ່ນ້ອງ ສີໜ້າຂາວໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຄືໜ້າຂາວໄປຫຼິ້ນສົງການບໍ່? ບໍ່ແມ່ນເດີ ກັນຍຸງພີ່ນ້ອງ. ກະຢູ່ບໍ່ໄກພີ່ນ້ອງ ບໍລິເວນແຖວຄັນພອກຄັນພາຍ ຍົມແຫຼະເນາະ. ປີ เห็นบ่ลูกพี่ ฮะ น้ำขูดเลย โดย น้ำขูดเลย แน่ ใส่เสื้อกันสั่นมา คือหน้าขาวแท้ ไปเล่นสงกรานต์กันยุงพุ่นน่ะเนาะ บ่ได้ซื้อกันยุง ค่อยๆ แม่ลูก เจ้าบ่เข้า ขูดหมู่เลย โอเค เห็นบ่แจ็ค ฮะ เห็นเลย ลามเลย โอ้ ลามเลย พุทธศิลป์ โอเคพี่น้อง กับบ่ไกลพี่น้อง
อีบ้า จับมีดบ้า
ฮะ
อีบ้า
โอ้ เห็นเลย หมานแท้ คือหมานแท้ เบิ่ง เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งนำแน่ โอ้ย อยู่ใกล้ๆ นี่เด้อพี่น้อง อยู่นี่เลย โอเค ค่อยๆ ลูก น้ำ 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 เอาน้ำมาก่อนละ
เอาก่อนเลย
ฮะ บรรยากาศค่ำแลงพี่น้อง โอ้ จนบานเลยนี่
พ่อเอาเลยวะ
เอา ฮะ จิ้มเอาเลยลูก จิ้มมาใส่กระต่า เอาแล้ว
เอาเลย
เอาไว้ให้ยังมันบานน่ะ ป๊อโธ่พี่น้อง นี่ ใหม่ๆ เลยนี่ ใบเฟิร์นเพิ่นอยากมานำ นี่ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ก็บ่ต้องไปหาไกลหั่นแหละ นอกจากหาจากได้หลายแล้ว จิ้มเอาลูก จิ้ม จิ้มเอาอะไรให้น้องใส่กระต่าลูก ป๊า พุทธไผเห็นอันนี้ พุทธศิลป์เห็นกับอันนั้น กับแจ็คเนาะ เพิ่นสิมาก่อน โอ้โธ่ ดอกเบิ่ม ดอกใหญ่เลย ลามเลย พุทธศิลป์ว่ะ โธ่ ระวังน้ำเด้อ เบาเด้อ ไอ้น้องจับใส่กระต่า เจ้าก็จิ้มเอาลูก เจ้าใหญ่เลย เอากระต่ามา เออ ใส่น้อง โธ่ โอ้ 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 โธ่ สาวแจ่มก็ได้ลึกเลยนี่ จิ้มปลาลุงนั่น โอ้โธ่ โอ้ โอ้ โอ้โธ่ ยังน้อยปะลูก ก็เอาตัวใหญ่ๆ ก่อน ถ้าพุทธศิลป์ก็ฮื้อไม้ เอาพี่น้อง เด้ ระวัง บ่ยัง ฮะ โอ้ ป้าลุงลูก ป้าลุง ในไส ในไส โอ้ ถิ่มอีก ป้าลุงบ่ โอ้ ได้หลายเลย ผู้ ใบเฟิร์นก็มานำ หมานอีหลีนี่ ยุงกัดอยู่บ่ลูก บ่ ฮะ ฮะ เห็ดหยังอันนี้
เห็ดปวก
โอ้ เห็ดปวก เพิ่นว่า ให้น้องจับใส่เลยลูก อ๋อ โทษ พุทธศิลป์ ฮะ เกือบขาด ว่าแล้วเกือบขาด อ่ะ จับใส่ลูก อ่ะ โอเค ป้า ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ค่อยๆ ใส่ ค่อยๆ ใส่ ค่อยๆ ใส่ มันแตก มันขาแตกเลยลูก ค่อยๆ ค่อยๆ ถ้าแจ็คเอาบ่หมดดอกอันนี้ อ๋อ ค่อยๆ ใส่ลูก ค่อยๆ ใส่ ค่อยๆ เฒ่าแจ็คเป็นหมู่เลยเนาะ ลามเลยเฒ่าพุทธว่ะ อ๋อ พี่ เฒ่าแจ็ค เฒ่าแจ็คเพิ่นยังบ่เห็นเนาะพุทธพี่ เนาะพี่ ลามไปพี่ ลองเบิ่งพี่ พี่ พี่ เฒ่าแจ็คเพิ่นยังบ่เห็นพี่ ป้าลุงพี่ ลามไปพี่ มันสิออกลามเป็นหมู่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ หมู่ใหญ่บ่ หมู่ใหญ่เนาะ เป็นหมู่ใหญ่เลย อ่ะ ถือกระต่า ถือกระต่าไป เก็บนำเอื้อยแจ่มไป ให้ ฮะ
เป็นหมู่ใหญ่
โอ้ ลามไปเลยเนาะ
เป็นหมู่ใหญ่
เป็นหมู่ใหญ่เลย
ใจจ้านี่
นี่จ้า โอเค อ่ะ ถือไปให้เอื้อยไป ถือเอา อ่ะ ถือเอา อ่ะ ถือเอาก็ได้ อ่ะ ถือเอา อ่ะ ไปให้แจ่มไป โอ้ อยู่ใกล้ๆ เด้อพี่น้อง แล้วก็เฮือนช่างลี่ นี่คันพายพี่น้อง ใกล้ๆ อ่ะ โอเค อ๋อ พี่ พี่ อ่ะ ถ้าพุทธเด้อพุทธ ถ้าพุทธเก็บใส่ลูก
ให้น้องลอยมาเก็บ
อ่ะ เก็บนี่ลอย อ่ะ เก็บใส่ลูก ถ้าพุทธก็เก็บใส่ลูก ค่อยๆ ลูก โอ้ ถ้าพุทธก็จิ้มเอง เก็บใส่ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ค่อยๆ วาง ค่อยๆ ค่อยๆ วางใส่ลูก มันแตกลูก แตกมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ โอเค โอเค จิ้มเอาลูก จิ้มเอา จิ้มงัดขึ้น จิ้มเอา จิ้มงัดขึ้นแจ็ค เออ ปาดเอานะ โอเค ปีหน้าปงอีก โอ้ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ โอ้ ถ้าพุทธเห็นได้นะ โอ้ย ได้แต่ดอก ถ้าพุทธ ไปเอื้อยจิ้มลูกจ้ะนะ ไปแจ็คจิ้มเด้นี่ เจ้ามีแต่หา นี่ เจ้ามีอีก โอ้ย นี่ถือน้ำออกให้เอื้อยนะ ค่อยเคี่ยวลูก อ๋อ หลายส่ำนี้บ่ แจ่มเจ้าไปกับแม่ฮะ อ๋อ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นถิ่มจะเลย ค่อยๆ เลยลูก ค่อยๆ เลยลูก <laughs> ค่อยๆ หลายส่ำคำของพ่อเห็นนี่
บ่ส่ำของเจ้าดอก
อ้าว ก็หมู่เดียวนั่นแหละนี่ก็ บรรยากาศสดๆ พี่น้อง ช่วงค่ำแลงๆ นี่ โอ้โธ่ หมานเลย ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ อ่ะ ค่อยเขี่ยเอาลูก ตำใบตอง ค่อยเขี่ยเอา จิ้ม ฮะ ถ้าพูดเห็นอะไรนี่ โธ่ พุทธศิลป์เห็นแล้วอันนี้ จิ้ม เด้นี่ จิ้ม นี่ จิ้มเงามัน ค่อยๆ ใบเฟิร์น ค่อยๆ ลูก มันก็เละเลยลูก โอเค จิ้มเอา จิ้มเงาลูก โอ้ ปุ๊ หลายบ่ลอย เห็ดหยังอันนี้
เห็ดปวก
โอ้ เห็ดปวก หลายดี ให้ป้าลุงกินนะ ให้ป้าลุงกินนำบ่
ให้ลุงกินนำ
โอ้ ให้ป้า FC กินนำเนาะ โอเค
ป้ากิน
เห็นไหมอีกเลย โอ้ ตาดีแท้ โอ้ย หน่อไม้เนาะ โอ้ ลุงป้าเอ้ย ไม้ โอ้ย เอาเห็ดก่อนลูก เอาเห็ดก่อน เอาเห็ดนำเอื้อยจำก่อนไป ปู พุทธศิลป์ก็จบเลย รังไข่พี่น้อง
ไม่ นี่ไม่ก่อนนะ
พระพุทธศิลป์ก็วียุงให้เอื้อยพี่น้อง เบิ่ง มา พอจิ้มให้เจ้าจับมา โอเคเนาะ
หมดละ
หมดแล้วบ่ลูก ฮะ เห็นอีกแล้วบ่ โอ้ ยุงไปแล้วบ่พุทธศิลป์ ไปเลยเนาะ หนีเลย ไปเลย อ๋อ โอเค ป้า เกือบเคิ่งกะตาพี่น้อง โอ้ เลาะไปเบิ่ง เลาะโค้งมาพี้ ออกมาพี้เลย
ย่านมันตอดอยู่ลูก
ย่านหยังตอด
ย่านมือ ย่านมือ
โอเค
ย่านตอด
หน้าขาวเนาะ ใครจะทาแป้งมาพี่น้อง โอเค
ไม่เห็นแล้ว
ไผเห็น
จำเห็น
จำเห็นเนาะ
จำไปเลย
จำไปเลย ไปซะไป โอเค เห็นแล้วพี่น้อง ผู้
เขาเป็นคนเห็นเด้อ
เจ้าแจ็คเป็นคนเห็นเนาะ
พ่อมันก็หาบ่ได้ขึ้นมา
ผมก็บ่ไกลดอกพี่น้อง เอาจากมุมหน้ามากะ เลาะๆ มาจากนี่ โอ้โห ขอจี้มาลูก พระพุทธศิลป์กะจบอะไรป้าโธ่ บ่ อ๋อ โธ่ แจ็ค ผู้ เอา ผู้ มา พอซอยมา อ๋อ โธ่ แม่สินึ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาล้างแล้วถ้วย
ควันรังไข่พี่น้อง อุดยุง เออ เอาใบเพิ่น ใบเพิ่น ถ้าพุดป้า ถ้าพุดพี่ พี่ เต็มตีนเลย ถ้าพุดเหยียบเห็ดเลย <laughs> เอาใบเพิ่นวีบ่ลูก โอ้ วี ไม้ ไฟไหม้มือเด้อ โอ้ วียุงเนาะ ซอยได้อยู่เนาะ บ่มียุงเนาะ ปกตินี่ โอ้ จูดแล้ว โอเค สำ โอ้โธ่ โอเค โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาม่วนพี่น้อง สดๆ บรรยากาศสดๆ นี่
พอเกือบ
ช่วงค่ำแลง เพิ่นไปเพิ่นกับมาลูกมา เออ เอาปะ ปะ เออ ไว้ทางหลังอ้ายก็ได้นี่ กับควันคือกัน ยุงกับกัด
ขุดเห็ดแตก
ฮะ เบิ่งตาพุดลูกก่อนลูก
ตาพุดเห็ดแตก
ตาพุดถือสินเหยียบเอา อ่ะ จิ้มเอาลูก แตกอ่ะ จิ้มเอา เอาครับ ค่ำๆ เลยอยากยุงนิดหนึ่ง เอา
เอาออกก็
เอาออกดู โอ้ เหี้ยเนาะ
หาบ่ทั่วเด้อเหรอ
ควันเนาะ ยุงกันนี้ซอยได้อยู่ ได้สูตรมานำลุงใหญ่เพิ่นพี่น้อง เห็นยังเลย เห็นอยู่ โอ้ เห็นเหง้ามันเนี่ย โอ้ จิ้มเอาบ่หมดแล้ววะนี่ โอ้ บ่มีว่าจักยันบาลามไปครับ ไม่มือเฮาเลย โอ้ ควันมา มา ควันมา โอ้ ควันเนาะ อ๋อ เกือบเต็มตาพี่น้อง ฮะ ใส่ตา โอเค อ๋อ เกือบเต็มกระตา ฮะ มือจับ มา พอ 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 พอพายเอาเองลูก มันอยากค่ำๆ แล้วบ่อยากเห็นปานใด นิดหนึ่งมันอยากอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไป เมือไปลูกไป โอเคพี่น้อง สองหมู่สำนัก
เป็นตากล้องให้พ่อ ยมเพิ่นกะคือสินอนเฝ้าเฮือนให้ไอลี่นี่แหละ ปะลุง ยมกะนอนเฝ้าเฮือนไอลี่ ปะลุง ยมสบายดีแน่นี่ ไปมากินแกงเห็ด
ใกล้ๆ ไกล
คือบ่ไปหาเห็ดนะนะใกล้ๆ นี่
แกงเห็ดปวก
สินอนเฝ้าเห็ดอยู่นี่บ่เดะนี่ สินอนเฝ้าตูบนี่บ่ ละล่านี่บ่ คือบ่ไปหาเห็ดนะนะใกล้ๆ นี่
เคยออก
แล้วหม่องเตาถ่าน หม่องพ่อเฮาให้ลุงสาวขุดหั่นเด้ ขุดเตาถ่านนะ
เปิดเถิง เปิดเถิง ให้ลุงเปิดเอง ให้ลุงเปิดเอง
ยมมันก็คือสิเปิดไฟแล้วก็นอนเนาะ บัดค่ำแล้วก็ไปกินแกงเห็ดก่อนจั่งมานอนปะลุง ปะ มากินอยู่พุ้นแหละ มาเบิ่งผู้ชมกันอยู่พุ้นเด้อปะลุง แท้แจ็คมาเบิ่งดูเห็ดนะ ปา
อาแจ็คไปหาได้เนี่ยปะลุง อาแจ็คไปหา พ่อเพิ่นก็ได้หมู่หนึ่ง อาแจ็คก็ได้หมู่หนึ่งเนาะปะลุง
หลายปะลุง
เนาะปะลุง หลายเด้
หลายแฮงอีหลีปะลุง มื้อนี้ก็สิเมือเลยเนาะปะลุง
ไป ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງແຈ່ມເພິ່ນເປັນ ໃຫ້ພໍ່ເບິ່ງແດ່ ໃຫ້ພໍ່ເບິ່ງ.
ໄດ້ໜ້ອຍດຽວ ບໍ່ສ່ຳແຈັກກັບພໍ່ ແຈັກກັບພໍ່
ກັບພຸດທະສິນເນາະ ຄົນໝານນີ້ແຫຼະ ພຸດທະສິນນີ້. ໂອ້ ເບີ 23 ອີກ ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາ ສຽມນ້ອຍນີ້ບໍ່ໝານນີ້ ໂດຍ ໂອ້ ເກີບທຳມະດາ ໄປ ຄົນໝານເນາະ. ຜູ້ ໃບເພີນໄປກ່ອນເລີຍ.
ເຮົານະມັກບານເຫັດລະໂງກແຕ່ເຮົານະ.
ໂອເຄ 6 ໂມງແລງພໍດີພີ່ນ້ອງ ຕາເວັນກໍຊິລັບພໍຟ້າແລ້ວ. ງົວຊ່ວງນີ້ກໍອີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍ້າຍູກໍເລີ່ມປົ່ງເລີ່ມຫຍັງ ໄປ ເອີຍ ບໍ່ແລ້ວກັນຍາມໜ້າກະເຖົ້າແຈັກເພິ່ນຊິໄປລ້ຽງ ປ່ອຍໄປກັບເຂົາພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຮະ ຝົນຕົກ ຢາກກິນຂະໜົມບໍ່? ຮະ ກິນນ້ຳໝາກພ້າວອີກ. ໄປ ໄປ ສະໄປເອົາເຫັດເມືອແລ້ວກໍໄປ.
ງ່າຍໄດ້ເຮົານະ
ກິນງ່າຍໆ ນ້ຳໝາກພ້າວພຸ້ນ. ເອີ ໂອເຄ ໄປ ໄປເພິ່ນ ແລ່ນໄປກິນນ້ຳໝາກພ້າວນຳເຂົາບໍ່? ມາເດີ ມາເດີ ໄປກິນໝາກພ້າວກະປ໋ອງ. ໄປ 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 ໄວ ເອີ້ນລຸງຍົມກິນແກງເຫັດໄໝ? ເອີ້ນໄໝ? ລຸງຍົມ ລຸງຍົມ ເອີ ລຸງຍົມ ກິນແກງເຫັດເດີ ກິນເຫັດປວກເດີ ກິນແກງເຫັດຫຍັງ? ແກງເຫັດປວກ. <laughs> ຫົກ ຫົກ ຢ້ານເດີ ຢ້ານເດີ ເຮີ້ຍ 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 ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ໂອ້ຍ ກິນນ້ຳໝາກພ້າວກັບເບຍ.
ໂອ້ຍ <laughs> ວາຍ ແລະສອນໃຫ້ນ້ອງເວົ້າກິນນ້ຳພ້າວກັບເບຍອີກ. ໂອ້ ທຳມະດາພຸດທະສິນ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວ ປິດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຢາກກິນນ້ຳບັກ.
ຮະ ຢາກກິນນ້ຳຫຍັງ?
ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ຢາກກິນນ້ຳບັກ.
ຢາກກິນຫຍັງ? ກໍເຕັມກະຕ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ເກືອບເຕັມເນາະ ເຄິ່ງ. ອໍ ໄດ້ຫຼາຍໂລຢູ່ ເກືອບ 2 ໂລປາຍ. <laughs> ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ລາປ້າລຸງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ຄລິບໜ້າຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ໃຫ້ Family ກົດຕິດຕາມຊ່ອງ Family ເດີປ້າລຸງ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ໂດຍ ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.